พลตรีธำรงศักดิ์บุญทักษ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ได้ไปตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในห้วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่สำหรับเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางสายหลักที่ใช้เดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวสำคัญๆในอำเภอแม่ริมอำเภอแม่แตงอำเภอฝางและอำเภอชัยปราการรวมถึงเส้นทางไปอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ต้องขึ้นดอยและมีความคดเคี้ยวซึ่งจุดบริการประชาชนดังกล่าวเป็นการบูรณาการกำลังจากหน่วยขึ้นตรงมณฑลทหารบกที่ 33 และวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ที่ได้จัดนักเรียนช่างมาให้บริการตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์แก่ประชาชนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มความปลอดภัยก่อนออกเดินทางทั้งนี้มณฑลทหารบกที่ 33 ได้จัดตั้งจุดบริการประชาชนในบริเวณดังกล่าวทุกๆช่วงเทศกาลสำคัญโดยเป็นทั้งจุดพักรถและจุดช่วยเหลือฉุกเฉินซึ่งได้สร้างความอุ่นใจให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนได้มีความมั่นใจในความปลอดภัยตลอดการเดินทาง